ต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไปนะครับก็คือควายใส่ถ่านนะครับ
ควายใส่ถ่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค โอ้โห
นี่นะครับ
ของเล่นพื้นๆแต่ว่าอุ้ย น่ารักจังเลยทำไมควายตาแดง
ใช่ครับ
<laughs> โอเคค่ะกล่องใหม่เป็นแบบไหนคะ
นี่ครับ ตัวนี้ครับมีสองสีนะครับ ก็คือสีเทากับสีดำครับ
อ๋อ ควายสีเทากับควายสีดำให้เลือกได้ว่าชอบแบบไหน
ใช่ครับ
สั่งได้นะคะว่าชอบสีดำหรือสีเทานะคะ
ครับ
อ่า
นี่ครับสีดำจะเป็นตัวแบบนี้ครับ
มี โอ้สีดำเป็นตัวแบบนี้เราส่งกล่องมาให้น้องๆแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้ลดให้เหลือ สองร้อยสิบสองบาทครับ
โอ้โหลดเยอะมากเลย
ครับ
สองร้อยสิบสองบาทเองเหรอคะ
ใช่ครับ
พร้อมส่งเลยไหมคะราคานี้
ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะโอ้โหสนใจรีบมาจัดเลยนะคะ
ครับ
มันเล่นไม่ยากใช่ไหมคะ
ตัว ใช่ครับ ตัวนี้ไวมากเลยครับ
โอ้ไวมากเลยตัวนี้เด็กขวบนึงก็เล่นได้สบายเลยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อน
ครับ
เป็นโมเดลสัตว์นะคะเหมือนกับว่าเลียนแบบของจริงนะคะ
ใช่ครับ ครับ
น้องๆที่เห็นตามทุ่งนาโอ้ยอยากอะไรคะก็อยากเห็นอยากเอามาเล่นมาสัมผัสเนาะ
ครับ
โอเคค่ะไงลองวางลองลองใส่ถ่านให้ดูสิคะใส่ถ่านแล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้นะครับ ต้องใส่ถ่านตรงนี้นะครับ
อ๋อแล้วก็เปิดสวิตช์
ใช่ครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ
เปิดสวิตช์ตรงตูด
ครับ
โอ้ เอ้ยจะจะจะโอ้ควายเดินเร็วมากเลยค่ะแป๊บเดียวจะถึงแล้ว
ครับ
<laughs> แป๊บเดียวจะถึงแล้วค่ะ
มีเพลงด้วยครับ
เอามีเพลงด้วยโอ้หางกระดิกด้วยนะคะสังเกตตูดควายค่ะ
ครับ ตาเป็นสีแดงด้วยครับ
ตูดควายนะคะน่ารักมากเลยค่ะ หางกระดิกด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์
น้องเดินเร็วมาก
น้องเดินเร็วมากเลย <laughs> น่ารักน่าชังมากเลย
ใช่ครับตัวนี้ก็คุ้มมากๆเลยครับ
คุ้มมากๆเลยสองร้อยสิบสองบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางเท่านั้น
ใช่ครับ
อ่า ตัวนี้นะคะเราเป็นสัตว์ที่เลียนแบบของจริงนะคะให้น้องๆได้สัมผัสกับธรรมชาติกับควายจริงเออเราไปจับควายจริงไม่ได้นะคะเราก็มาเล่นควายถ่านกันนะคะแล้วมีเสียงร้องบออะไรนะร้องร้องเสียงร้องควายด้วยนะคะให้น้องดูแต่ไม่มีนกเอี้ยงนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
โอเคนะคะสินค้าตัวสุดท้ายแล้วค่ะพี่ลาเต้ มีอะไรมานำเสนอคะชิ้นที่สิบแล้วนะคะผ่านไปถึงเก้าชิ้นแล้วนะคะด้วยเวลารวดเร็ว
ครับ ชิ้นที่สิบนะครับก็คือ Raptor